โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C Gamer นะครับ ช่องที่มีแต่ เกมแล้วก็ชีวิตต่างๆ ก็วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ก็กลับมา ลง YouTube เหมือนเดิมแล้วนะ ก็หลังจากที่ผมนั้นหายไปประมาณ 2-3 เดือนนะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะก็เนี้ยผมก็กลับมาเล่นแล้วนะ ไม่ต้องสงสัยว่าผมหายไปไหนอะผมไม่ได้หายไปไหนอะช่วงนี้ก็ ตอน 2-3 เดือนที่แล้วผมก็ไปอยู่กรุงเทพนะแล้วผมก็เพิ่งกลับมาแล้วก็มาเรียนต่อนะก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาลงคลิป ก็ตอนนี้ก็ได้มีเวลาลงแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ย ผมก็มี mod มาใหม่เหมือนเดิม คือเป็น mod ที่สวยๆนะผมก็สรรหามาก็ช่วงนี้ก็ ดอง mod ไว้เยอะแยะเลย ก็เตรียมตัวจะลงนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ ก็คนดูก็น่าจะห่างหายกันไปหมดแล้วนะ ก็อย่าลืมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมว่าจะไปแถวไอ้ตรงเลยปั๊มน้ำมันไปนิดนึงมันตรงไหนแล้ววะ มันจะเป็นไอ้จุดเช็ครถอยู่จุด ล้างรถอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ ก็จะเอารถไปเช็คสภาพทำความสะอาดสักหน่อยนะก็หลังจากที่ ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะนี่ก็นี่ผมพยายามจะเล่นให้เหมือนชีวิตจริงให้ได้มากที่สุดนะก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าคันนี้เนี่ย ผมมองภายในมันดูแบบแปลกตานิดหน่อย อย่าเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ช่วงนี้ทุกคนเป็นไงบ้างกันบ้างนะเรียนหนักไหมการบ้านน่าจะเยอะพอสมควรแหละ เพราะตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยผมก็ การบ้านโคตรเยอะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ทยอยเล่าเพื่อนแล้วก็เอาไปส่งครูนะง่ายๆชีวิต ก็ต้องติดไฟแดง รู้สึกว่าจะนานนะไฟแดงตรงนี้เนี่ย โอ้ยรถคันใหม่เนี่ย สีแบบโคตรแจ่มอ่ะ ก็สำหรับใครที่ได้เห็นที่ผมได้ไอลงไปคลิปเป็นวิดีโอสั้นไหมก็น่าจะเห็นแล้วนะ ก็คือผมได้สรรหา mod รถช่างเอี่ยวมานะก็รอกันหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็ทยอยลงคลิปนะ ก็เดี๋ยว น่าจะคลิปรถช่างเอี่ยวประมาณ อาทิตย์หน้าหรือ ก็น่าจะอาทิตย์หน้านั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องทยอยลงคลิปนะ ก็ช่วงนี้ผมก็ได้ ทำคลิปไปเยอะแล้วนะ ก็ทยอยตัดแล้วก็เอาลงนะ ก็คลิปดองโคตรเยอะ โอเคเราจะขับไปต่อไปกันต่อยาวๆเลยนะ ในมุมมองภายในนะผมอยากจะขับนะ แต่ว่ามัน มองยากอ่ะ ดูคือไฟแล้วก็ไอ้พวก สติ๊กเกอร์เนี่ยมันเต็มหน้ารถไปหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะขับกันไปต่อนะขับไปยาวๆเลยหนทางของเรายังอีกไม่ไกลนะ เพราะว่าพอถึงตรงนี้แล้วมันไม่ไกลแล้วนะเดี๋ยวขับกันไปต่อเลยโอเคไป เนี่ยตัดภาพตรงนี้นะแล้วก็จะขี่ไปต่อนะมันเหลือระยะทางประมาณ ไม่เยอะแล้วนะนี่ท่อคันนี้ก็เป็นไทเทใช่ไหมด้านหน้าโคตรสวยอะดูดิ เป็นรถ22ล้อหรือว่า 22ล้อหรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไฟหน้าเห็นปะ นี่ชนไปเลยโอ้โห ขี่ช้านะ ไปคันนี้รถมันรถด่วนอะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยที่นี่มัน แตกต่างนะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าหน้าฝนแล้วแหละเพราะตั้งแต่ผมขับรถไปโรงเรียนเนี่ย บางวันฝนก็ตกบางวันฝนก็ไม่ตกแต่ว่าถ้าอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมันมีแต่แดดนะมันไม่ค่อยมีหน้าฝนเท่าไหร่ คือฝนมันจะตกเป็นบางช่วงเว้ย นี่ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ นี่เราก็ขับกันไปต่อยืนพื้นที่150นะดูดิ ชีวิตจริงตำรวจคงมาจับแล้วแหละโอ้ยเร็ว เกือบจะพ้นทางแล้ว โอเคไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยนี่ ดึงเบรกมือโชว์เลย นี่ เดี๋ยวเราขี่กันไปแบบรวดเร็วทันใจนะ นี่ขี่ไปขี่ไป ไปเดี๋ยวเราจะขี่กันไปต่อเรื่อยๆเลยนะ จนกว่ามันจะถึงนั่นแหละ ก็ไม่ลงคลิปนานแล้วเดี๋ยวตัดภาพเลย ครับโอเคมาแล้วนะเดี๋ยวผมต้องขอจอด จุดที่หนึ่ง จอดไม่ได้อีกโอ้เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนว่ามัน ต้องไปถึงตรงไหนอะกดไม่ได้อีกกดดิ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวเราต้องขี่ไปตรงนี้ ซูม ซูมไม่ได้อีกเดี๋ยวเลื่อนก่อนแล้วกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดู มันจะเลยปั๊มน้ำมันไปนิดหนึ่ง นี่ตรงนี้นี่มันเป็นเหมือนไอ้ร้านอัดฉีดทำความสะอาดรถอ่ะ นี่ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราจะขี่ไปต่อเลยโอเค หนทางน่าจะอีกไม่ไกล ตอนนี้เรียนใครใกล้จะถึงเข้าหน้าแข่งกีฬาสีแล้วบ้างฮะตอนนี้โรงเรียนผมก็ มันเริ่มจริงจังเข้าเรื่อยๆแล้วนะเรื่องกีฬาสีนะโหเตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไร เตรียมสแตนเชียร์ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะ ขี่ไป ผมอยากขับมุมมองนี้มากเลยแต่มันขับไม่ได้ ว่ามันไอติดไฟหน้ารถนะ แล้วก็ไอสติกเกอร์มัน ถูกบังทัศนวิสัย โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ซีเรียสนะผมจะขับมุมมองนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันขับง่ายสุดแล้ว นี่เราก็น่าจะต้องไปตามนี้นะเรามาถึงเลยน้ำมันปั๊มน้ำมันไปแล้ว ก็น่ามันน่าจะเลยมาประมาณ2ปั๊มเว้ย มันน่าจะถึงแล้ว นี่ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราตัดภาพเลยตอนใกล้จะถึงแล้วไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าฝนมันดันมาตกก่อนนะก็ไม่รู้ว่าจะล้างได้ไหมนะเพราะว่า มัน คือฝนมันก็ตกอะถ้าล้างมันไปมันก็สกปรกอีกอะเดี๋ยวเพราะว่าล้างๆไม่เดี๋ยวมันก็สกปรกอีก แล้วก็แค่มา หาคอนเทนต์ทำนะก็ช่วงนี้ผมก็น่าจะ เริ่มกลับมาทำ YouTube แบบต่อเนื่องแล้วถึงแล้วตอนนี้ ก็น่าจะ ลงคลิปประมาณช่วงวันเสาร์นะถ้าไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ ถ้าไม่ติดอะไรก็น่าจะลงวันเสาร์ เพราะช่วงนี้ก็มีคลิปดองไว้เยอะแยะ ผมยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วก็ หัก ตรงนี้ไปนะ ก็สำหรับใครที่รอมอดรถช่างเอี่ยวนะก็รอนะอาทิตย์หน้าผมน่าจะได้ลง นะครับเพราะตอนนี้ก็เตรียมคลิปไว้แล้วก็เหลือแต่เอาลงนะ เข้าจอดปุ๊บ ปึ๊บ ก็แล้วก็ ขึ้นเบรกมือแล้วก็ลงไปนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะก็ช่วงนี้ก็น่าจะ ลงคลิปแบบต่อเนื่องเลยนะก็อาจจะไม่ขาดหายแล้วนะก็จะลงคลิปประมาณช่วงวันเสาร์นะแล้วก็วันอาทิตย์นะถ้าไม่ติดอะไรนะ